ท่านผู้ว่าสุธีทองแย้มเนาะ ก็ ท่าน มาเล็งเห็นว่าเราจะทำกันได้ไหม ท่านก็เลยมาเปิดศูนย์ต่อยอดให้พวกเราค่ะ เมื่อปีพ.ศ. 2565 ไปปลายปี ไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปคือเราจะ เอาลง ย้อมรอบที่สองนะคะ นี่คือเอามาผึ่งนะคะ เอาเข้ามาผึ่งไม่ต้องให้โดนแดดนะคะ เพราะว่าถ้าโดนแดดปุ๊บมันจะด่าง
อ๋อค่ะ
ค่ะสีธรรมชาติ 12 เมตรนะคะ คือพ่อแม่สืบสานมาเนาะต่อยอดมาสืบสานมาให้พวกเราต่อยอดประมาณนี้ค่ะแล้ว พอมามีการทอผ้า แล้วก็รักษามา66แล้วก็67แล้วก็ปีนี้ปี68ค่ะปี68เราคือ67เราก็พัฒนาขึ้นมาเป็นลายปัญจจันทบูรณ์ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจมาก ดีใจยายก็ไม่ทิ้งเหมือนท่านพูดนี่แหละ ยายทำไม่ได้ก็ให้ลูกทำต่อ เหมือนอย่างนี้แหละ เรียนยายเรียนไม่จบ ยายจบป.4 ให้ลูกหลานจบปริญญา อย่างนี้แหละค่ะ <laughs> จ้ะ
ท่านพูดว่าประมาณไหนบ้าง
พูดในทำนอง หมอนไหมนี่แหละค่ะเขาบอกไปอันนี้ไปลักษณะหมอนไหม ทอผ้าไหม ท่านไปอ่ะ
ท่านบอกให้ประชาชนทำยังไงเกี่ยวกับผ้าไหมบ้าง
ทำบอกให้ทำต่อไม่ให้หยุด เรื่องหมอนไหมทำต่อ เสด็จแม่พูด